คนก็กล่าวสวัสดีผู้ชมแล้วอยู่กับช่องไคเจนหนึ่งสองครับวันนี้จะมาเปิดอันนะครับ มา เปิดเลย เดี๋ยวผมวางโทรศัพท์ไว้ก่อน โอเคครับมา โอเคมาทุกคนมาดูกัน นะ มาลองแกะเลยครับ ว้าว ให้ทายครับเป็นไร มาครับ เอ๊ะอะไรอ่ะ ไปเลยครับ หูฟังนะ เป็นหูฟังรุ่น แอล จี บี มันเป็นไฟ แอล จี บี เฉยครับ รุ่น แอล จี บี บ้านไหน มันแกะยังไงล่ะนี่ อ๋อเทปเทป เดี๋ยว แกะยังไงอยู่วะ เนี่ย ไปแล้วครับ นี่ครับไป มาครับแกะเลย เอาละครับเอ้ย ต้องแกะตรงนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวทุกคนผมขอแกะตรงนี้ มา แกะยากมาก เพิ่งกลับมาถึงบ้านครับ เอาเพิ่งมาส่งไม่นาน เอ้ย พอดูยังทุกคนมัน แค่แกะผมยังแกะนานเลย มาครับพร้อมยังทุกคน มันแกะยังไงเนี่ย ครับมา ครับเอ๊ะ ครับเอ๊ะ อู้มีเสียงอันไพเราะ เอ๊ะ โอ้สวยมากทุกคน โอเคครับคน คลิปนี้ก็มีแต่เพียงนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ก็จะลักษณะกล่องเดี๋ยวผมให้ดูกล่องก่อน นะคลิปนี้ก็มีแต่เพียงนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า